รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมสุภโชคโอภาสกุลนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชี้ชัดจัดเต็มปฏิรูปประเทศไทยครับรายการที่จะให้ทุกคนได้ร่วมขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศทุกด้านไปพร้อมๆกันนะครับบนพื้นฐานความคิดเห็นแตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะครับชี้ชัดจัดเต็มวันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับทุกท่านจริงๆนะครับนั่นคือการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ขออนุญาตเรียกแบบเข้าใจตรงกันง่ายๆก็คือการเก็บภาษีบ้านฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ดังที่สุดในรอบปีสามเดือนที่ผ่านมาไม่มีเรื่องไหนดังเท่าเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั่วประเทศมากที่สุดจริงๆเพราะจากเดิมนะฮะการเก็บภาษีบ้านพักอาศัยเนี่ยไม่เคยมีแต่จากนี้ต้องจ่ายภาษีในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับให้รายละเอียดคร่าวๆอย่างนี้นะครับกระทรวงการคลังกำหนดภาษีที่ดินเพื่อการเกษตรจัดเก็บร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จากเพดานเดิมนะครับกำหนดไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ครับส่วนที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยอันนี้เรื่องของท่านแล้วนะฮะก็คือจากร้อยละ ศูนย์จุดห้า จะจัดเก็บที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับส่วนที่ดินเพื่อการพาณิชย์หรือที่ดินรกร้างว่างเปล่าจากเพดานเดิมกำหนดไว้ที่ร้อยละสองก็จะจัดเก็บร้อยละ ศูนย์จุดห้า คราวนี้มาลงลึกเรื่องบ้านฮะเรื่องภาษีบ้าน จากเดิมบ้านราคาต่ำกว่าล้านบาทไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับแต่ว่าแนวคิดใหม่ใหม่จริงเพิ่งมีแนวคิดนี้สักวันสองวันที่ผ่านมานี่เองนะฮะขยับให้กว้างขึ้นกว่าเดิมจากเดิมหนึ่งล้านไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับแต่ตอนนี้ไม่ถึงล้านห้าแสนไม่ต้องจ่ายภาษีครับส่วนบ้านราคาล้านห้าถึงห้าล้านจ่ายแค่ครึ่งเดียวร้อยละห้าสิบของอัตราภาษี ศูนย์จุดหนึ่ง แปลว่าบ้านราคาล้านห้าถึงห้าล้านต้องเสียภาษีประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบถึง สองพันห้าร้อย บาท ส่วนบ้านห้าล้านบาทขึ้นไปเสียภาษีอัตราเต็มฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือห้าล้านแรกเสีย สองพันห้าร้อย บาทไปบวกกับล้านที่เหลือคือล้านละ หนึ่งพัน บาทครับแขกรับเชิญสองท่านจะมาร่วมแลกเปลี่ยนทัศนะกันในวันนี้นะครับท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการครับและท่านยังเป็นคณะกรรมการนโยบายและกำกับหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งครับดรโสพลพรโชคชัยประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ถามกันก่อนเลยว่าเรื่องนี้จะพากันเดือดร้อนทุกหย่อมย่าไหมฮะอาจารย์อนุสรณ์ฮะ
ก็คงไม่ไม่เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าการเก็บภาษีจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็อีก
ครับ
สองสาม ปีข้างหน้า
อ๋อไม่ใช่ช่วงนี้นะฮะไม่ใช่มีผลปุ๊บเก็บเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงนะฮะ
ก็ ภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจริงๆมันมีความพยายามที่จะผลักดันมาหลายรัฐบาลแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่ารัฐบาลที่ผ่านๆมาก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก่อนที่จะผลักดันภาษีได้สำเร็จนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะกล้าๆกลัวๆไม่กล้าผลักดันเพราะว่าเกรงว่าจะเสียคะแนนนิยม
อืม
แต่ในแง่ความจำเป็นของประเทศเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องขยายฐานภาษี
ครับ
เอาเฉพาะเรื่องโครงสร้างภาษีก่อนโครงสร้างภาษีเนี่ยโครงสร้างภาษีของไทยเนี่ยเรา มีฐานจากรายได้กับบริโภคมากเกินไป
ครับ
คือเราเก็บภาษีเนี่ยจากรายได้กับจากการบริโภค จากการบริโภคก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
คือถ้าเราจะไม่ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราก็จะต้องไปหาภาษีอย่างอื่น
ถ้าไม่ขึ้นแวต
ถูกต้องครับ
ต้องไปขึ้นอย่างอื่นแทน
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนภาษีเงินได้เนี่ยเราก็ไม่ควรขึ้นมากกว่านี้ละเพราะก็ถือว่าประเทศไทยก็เก็บในอัตราที่สูงพอประมาณ
อืม
ตอนหลังเราก็พยายามลดลงมาเพื่อให้ความสามารถในการแข่งขันดีขึ้นโดยเฉพาะภาษีนิติบุคคล
ครับ
ส่วนภาษีซึ่งเกิดจากฐานทรัพย์สินคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคือภาษีที่มาจากฐานทรัพย์สิน นะใครมีทรัพย์สินใครมีที่ดินใครมีสิ่งปลูกสร้างมีบ้านก็ต้องเสียภาษีบ้าง
อืม
เราจะเห็นได้ว่าอัตราภาษีเนี่ยไม่ได้สูงมากนะ
ครับ
ประเด็นต่อมาส่วนที่สองก็คือว่าเนื่องจากว่าประเทศมีความจำเป็นจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับรายได้ที่มีอยู่เวลานี้ไม่เพียงพอ คือถ้าเราจะลงทุนอะไรต่างๆมากขึ้นระบบรางระบบการศึกษาระบบสาธารณสุขเนี่ย เนื่องจากว่าโครงสร้างงบประมาณเนี่ยมันเป็นงบประจำเยอะ
ครับ
จะเหลือเม็ดเงินลงทุนน้อยมาก นั่นหมายความว่ารัฐบาลจะต้องหารายได้เพิ่ม ทีนี้การหารายได้เพิ่มเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะหาจากส่วนไหนที่จะเป็นประโยชน์มากที่สุด
ครับ
คือเป็นประโยชน์ในด้านอื่นๆด้วยนอกเหนือจากการที่มีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิด ผลบวกอย่างอื่นด้วยนอกเหนือจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็คือจะทำให้กระตุ้นให้เกิดการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะถ้าเราไปเก็บภาษีที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยในอัตราก้าวหน้า
ฮะ
ก็จะกระตุ้นให้ที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันเอามาใช้ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ
อืม
ก็จะมีผลต่อประสิทธิภาพการใช้ที่ดิน
ครับ
นะแต่ว่าภาษีเนี่ยมันเป็นเพียงเครื่องมือส่วนหนึ่งเท่านั้นถ้าเราบอกว่าเราต้องการปฏิรูปทรัพยากรที่ดินของประเทศทั้งระบบ เราก็จะต้องมาดูเรื่อง การจัดระบบโซนนิ่ง การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะเพิ่มมูลค่าของที่ดินขึ้นมานะครับ ภาษีเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจมาก ถ้าเอาเฉพาะมุมในเรื่องการถือครองที่ดินเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกที่มีที่ดินมากที่สุดเนี่ยมีมากกว่าคนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างสุดเนี่ยประมาณ
อืม
สามร้อยยี่สิบห้า เท่า แล้วก็คนประมาณ
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยของสังคมไทยที่ถือที่ดินจำนวนมากเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าถือครองที่ดินเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
คือเกือบจะหมดแล้ว
ถามว่ามันเป็นธรรมไหมแบบนี้มันไม่เป็นธรรมถูกไหมฮะภาษีที่ดินเนี่ยมันจะช่วยกระจายความเป็นธรรมได้ระดับหนึ่งแต่วิธีการจัดเก็บอย่างที่กระทรวงการคลังเสนอเนี่ยมันจะช่วยได้ไม่มาก
ครับ อืม ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเนื่องจากว่าอัตรามัน
ฮะ
มันมันไม่ก้าวหน้าคือสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เก็บเท่ากันหมด
ฮะเดี๋ยวอาจารย์มาเสนอแนะหน่อยว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ควรจะมีแนวไหน
นะฮะ ครับ ครับ
นะฮะดรโสภณฮะ
ครับผม
จัดเก็บเพื่อที่จะให้บรรดาเศรษฐีนายทุนเจ้าของที่ดินเยอะๆเนี่ยขายที่ดินออกมาอันนี้เราเข้าใจแต่ปัญหาดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านธรรมดาเจ้าของบ้านชนชั้นกลางคนเกษียณอายุนะฮะไม่มีอะไรเก็บมีแต่เงินบำเหน็จบำนาญต้องมาจ่ายภาษีด้วยอันนี้เดือดร้อนไหมฮะ
ไม่เดือดร้อนเลยครับ
ฮะ
คือภาษีนี้ก็เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้
แปลว่าอะไรฮะ
คือว่าถ้าเราจ่ายภาษีไปเนี่ยยิ่งทำให้ท้องถิ่นเจริญขึ้น
ครับ
เพราะไม่ได้เอาไปใช้ในส่วนกลางเนี่ยนะครับเอามาทำถนนหนทางให้ดีขึ้นสาธารณูปโภคต่างๆหรือโรงเรียนอาจจะปรับปรุงการศึกษาให้ดีขึ้น
อืม ครับ
ทำให้แถวนั้นเนี่ยดีขึ้นก็ทำให้มูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นปีหนึ่งอาจจะเพิ่มขึ้น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราเสียภาษีแค่
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า ได้มากกว่าเสีย
อ่าดรมีตังค์อ่ะอาจจะพูดอย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นชาวบ้านขับแท็กซี่
ครับ ชาวบ้านก็มีตังค์เหมือนกันครับ
เลยฮะ
ชาวบ้านขับแท็กซี่แหละครับ
ครับ
แม้แต่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยครับภาษีล้อเลื่อนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเก่าๆ
อืม
สองหมื่น บาท
ครับ
นะปีหนึ่งอย่างน้อยต้องเสียภาษีหนึ่งร้อยบาท นะ
อืม
ดังนั้นถ้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นในกรณีอย่างนี้นี่ถ้าเกิดว่าเราต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านหลังสมมติล้านหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องมีการ ยกเว้นเลยนะครับหลังหนึ่งล้านหนึ่งจริงๆแล้วอาจจะสามแสนก็ได้นะครับหลังละสามแสนบาทนะครับคอนโดเมืองทองอะไรพวกนี้นะสามแสนบาทปรากฏว่าต้องเสียภาษี
ครับ ฮะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสามร้อยบาท
ครับ
สามร้อยบาทหารสิบสองเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งยี่สิบกว่าบาทถูกกว่าค่าเก็บขยะอีก
อืม
นะแต่ถ้ามาพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยยิ่งเสียมากเท่าไหร่แล้วยิ่งได้กลับคืนมาเพราะมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นไม่มีอะไรน่าตกใจเลยครับ
ครับ ครับตอนนี้ถ้าเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของแฟลตจะเดือดร้อนไหมฮะ
โอ้เจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของแฟลตนี่ยิ่งดีครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสียภาษี ประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีโรงเรือนนะครับ
ครับ
ธุรกิจเฉพาะ
ซึ่งถือว่าสูงมากไม่เป็นธรรมมันก็เลี่ยงกันใหญ่เลยเนี่ยครับนะต่างคนต่างหาทางเลี่ยงต่างๆทีนี้เราก็ทำให้กดเก็บถูกลงจากการนี้เนี่ยนะครับทำให้เก็บถูกลงเขาก็ยินดีเสียภาษีมากขึ้นแล้วก็ยิ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจได้ดีขึ้น
อ๋อ ครับ อืม ครับ
มากมาจะเป็นประโยชน์มากกว่าภาษีโบราณนั้นซึ่งเป็นภาษีที่ควรจะยกเลิกไปหลังจากมีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้ว
อืมเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าช่วยมาวิเคราะห์หน่อยว่าทำไมรัฐบาลถึงมีมาตรการนี้ออกมาทั้งทั้งที่แรงต้านเนี่ยเยอะมากมายเหลือเกินนะฮะพักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาชี้ชัดจัดเต็มครับ